อกหักแต่บอกแฟนไม่ได้ ไม่รู้ต้องทำยังไง เห็นเขากับคนรักใหม่ มันก็เจ็บใจแต่ทนไม่ไหวจริงๆอกหักแต่บอกเธอไม่ได้ เพราะเธอคงไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็นทำได้แค่กอดเธอไว้แล้วค่อยๆบอกเธอไป ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร หักกันจริงๆไม่ได้ เพราะเธอคงไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็นทำได้แค่กอดเธอไว้แล้วค่อยๆบอกเธอไป ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร ทำได้แค่กอดเธอไว้แล้วค่อยๆบอกเธอไป ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร จริงๆ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
Forward Your Challenge นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะ สวัสดีวันจันทร์วันนี้สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใคร เอิ่ม ตื่นมาก็อาจจะแบบเตรียมตัวดูทีวีกันอะช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆติดตามเรื่องของที่ทางอังกฤษ หรือบางคนก็ติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทาง เอ่อ ที่มีแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ที่ไต้หวันนะคะ ช่วงตอนหนึ่งของประเทศเขาใช่ไหม
ครับ
แล้วมันแรงมากนะคะ มันแรงมากเลยจริงๆในหลายพื้นที่ที่เราเห็นเลยว่าบางที่ถ้าเราได้รับการแชร์มันจะมีพี่กวงคุณผู้ฟัง นักเขาเล่นกีฬากันอยู่อะแล้วอาคารมันแบบไล่ถล่มแบบหมายถึงว่าข้างในอะเหมือนแบบเหมือนเป็นสนามแบดอะ
อือฮึ อืม
กวงเห็นปะมันมีนะและแต่อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่รู้ยังไงอะเขาบอกว่าเขาสร้างตึกในช่วงหลังการสร้างตึกจะมีเขาจะมีการจัดแบบวางโครงสร้างที่ เกี่ยวกับช่วย support เรื่องแผ่นดินไหว
อือฮึ
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะ ไม่ให้เกิดการโคลงเคลงไม่ให้ทรุดตัวใช่ไหม
ครับ
แล้วเมื่อวานเขาบอกว่ามีการถ่ายเอาไว้บังเอิญคนที่ไปในตึกเขาก็ถ่ายโดยที่เขาไม่รู้หรอกข้างนอกว่าข้างนอกแผ่นดินไหว
อืม อือฮึ
เพราะข้างในมันนิ่ง ถ้าเป็นรูปนั้นแบบ real time แบบนั้นจริงๆก็ถือว่า ไอการก่อสร้างในยุคใหม่มันก็ปรับตัวตามตามสภาพของสมัยจริงๆนะกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะได้เห็นเลยว่า
อือฮึ
climate change มันมีผลจริงๆนะคะ
จริง
คือจริงๆโลกมันมีเรื่องของ เอ่ออุทกภัยวาตภัยอะไรมันเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วป่ะแต่การที่เราใช้ชีวิตกันบางทีมันก็เป็นตัวกระตุ้นนะ
อือฮึ
อีกอันหนึ่งญี่ปุ่นเองนะคะเมื่อเมื่อตอนเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
พายุค่ะเป็นไต้ฝุ่นเขาเขียนไต้ฝุ่นนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ใช่ไหมเข้าใช่ป่ะ
ถูกครับ
นัมมันดอนใช่ไหม
อือฮึ
เข้าแล้วก็เข้าไปที่เอ่อเกาะเอ่อคิวชูก่อนคิวชูก็พวกใช่ใช่ฟุกุโอกะป่ะ
สี่อันเนี้ย อือ น่าจะประมาณ
ใช่ไหมเมืองที่มีพี่หมีอ่ะ
อืมๆ
คุคะ
คุ คุคุมะมงคุมาโมโตะ
คุมะมะมง ใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าน่าจะเป็นตรงนั้นซึ่งเขาบอกว่ามันทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าเพราะว่าอะไรไม่อ่านไม่ได้เอามานั่งอ่าน
อืม
paper นะ
อือฮึ
แล้วก็กำลังจะพัดมาที่เข้าไปสู่เอ่อฮอนชูคือโตเกียวถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็มีประกาศอพยพกันไปเมื่อวานนะก็ใครที่เดินทางมีเพื่อนมีอะไรก็เช็คเช็คกันนิดนึงเพราะว่า flight ก็มียกเลิกบ้างนะคะก็ลองดูนะคะก็ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งบวกทั้งลบมากมายก่ายกองจริงๆมันมีมันมีหลายแบบนะโลกมันก็หมุนๆไปนะคุณผู้ฟังเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างโลกเหวี่ยงคุณไปทางไหนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโลกเหวี่ยงคุณไปทางไหนหรือคุณเหวี่ยงใครไปทางไหนบ้างอัปเดตเรื่องของคุณมานะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน
อือฮึ
A-Time ฟังฟินนะคะเดี๋ยวอ้อมนั่งไล่ชื่อเพลงก่อนอ้อมเริ่มต้นกับสลักจิตลู่วิ่งเหมือนซ้อมเลยจะต้องเล่นคอนเสิร์ตแอมโอเครักตั้งแต่แรกอกหักแต่บอกแฟนไม่ได้ออกซิเจนแล้วก็ Heart Rider ซึ่งเพลงล่าสุดเพลงท้ายสุดที่เปิดเป็นของ Rocking Doll นะคะถามว่าทำไมเลือกเปิดเพลงเกาหลีช่วงนี้พี่อ้อมเปิดเกาหลีบ่อยๆค่ะเอ่อเห็นอย่างเงี้ยเพลงมันไม่มีขีดจำกัดนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณชอบเพลงแนวไหนก็ได้ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
We Are Rocking Doll Concert ไปดูกันไหมคะคุณผู้ฟังไปดูแฟนมีตแบบเต็มรูปแบบนะคะน้องใหม่ส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีเดบิวต์มาปีที่แล้วปลายปีนะคะเรียกได้ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบโควิดอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็การได้เดบิวต์ออกมาในช่วงช่วงเวลาแบบเนี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากเหมือนกันนะแต่ว่าพอดีขึ้นปุ๊บก็สามารถออกมาเจอกับแฟนเพลงได้เลยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะไปเจอกับ Rocking Doll เป็นแฟนเพลงของเขาอยู่แล้วภายใต้สังกัด เอส อาร์ พี Entertainment เนี่ยกับสี่สมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นโรอาจูลีอารีเรนานะคะเพื่อจะไปทำภารกิจหาเหล่าโนวาในประเทศไทยวันเสาร์ที่แปดตุลานะคะที่ Union Hall ชั้นหก Union Mall หกโมงเย็นประตูเปิด ห้าโมงนะคะจำหน่ายบัตรแล้วนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม นะคะก็จะมีบัตรราคาอยู่สองแบบคือ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย สายเกาหลีไม่ควรพลาดเราเปิดเราดู เอ็ม วี เราก็เอ็นดู <laughs> แล้วก็อีกนิดเดียวเราจะเต้นตามแล้ว
น่ารักสดใสมาก
อีกนิดเดียวทางเราก็จะออกสเต็ปเห็นอย่างเงี้ย สเต็ปสเต็ปเก้าสิบเนี่ยออกไม่ได้ แต่สเต็ปเกาหลีเนี่ยอย่าให้คุยใช่ไหมพี่กวง
ครับ
ทางเราเนี่ยคล่องนะเราก็แบบแอบแต่ช่วงนี้ขาย่อไม่ได้เลยนะ
<chuckles>
ขาเดี้ยงประสาทเสียอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกับคุณผู้ฟังอ่ะช่วงเวลาของคุณมาแล้วนะคะอีกสองชั่วโมงกว่าๆที่เราจะอยู่ด้วยกันเพลงที่คุณอยากฟังนะคะไล่กันมาเลยแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อความที่บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อมพอดีวันก่อนแม่ซักผ้าและน้ำยาปรับผ้าหอมทั้งบ้านเลยค่ะเลยคิดถึงพี่อ้อมอยากซื้อส่งไปให้ส่งทางไหนไม่ยากเลยค่ะส่งไปรษณีย์ <laughs> คุณผู้ฟังใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะไหนลองบอกมาสิอ่ะมันเดี๋ยวนี้นะน้ำยาซักผ้านุ่มก็มีแบบหนึ่งหรือน้ำยาปรับที่เขาบอกว่าจะช่วยให้ผ้าเนี่ยไม่ยับ
อือฮึ
พี่กวงเห็นใช่ไหม
ใช่ๆ
มันจะมีแบบใส่หลังซักผ้า
อือฮึ
ซักเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็ปรับเหมือนปรับผ้านุ่มอ่ะแต่ผ้าเนี่ยจะยับน้อยลงถูกป่ะมันมีแบบนี้ด้วยเออมันมันมีหลายอย่างมันมีวิวัฒนาการของมันเนาะพี่กวงเนาะ
อืม ถูกครับ ถูกครับ
นั่นแหละค่ะเวลาไปเดินเชลฟ์อย่างเงี้ยสนุกสนุกเมื่อวานก็เลยแบบไปยืนงงพินิจพิจารณาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็แปลว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
แต่เวลาเจอคำว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคุณจะคิดว่าเขาบังคับซื้อที่สองชิ้น
อือฮึ
เพื่อที่จะซื้อในราคาเดิม
อือฮึ
หรือคุณสามารถซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวเขาไม่ได้เขียนว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาเขียนว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม อืม
สมมุติราคาเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบในราคาหนึ่งชิ้น
อืม
วันเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ก็ได้ สองชิ้น อืม
อ่ะก็เท่ากับตกชิ้นละเก้าสิบ
อือฮึ
คุณคิดว่าเราถูกบังคับให้หยิบสองชิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบหรือหยิบชิ้นเดียวแล้วเขาคิดเราเก้าสิบได้
อ้อ ไม่ ไม่มีทาง
ไม่มีทางแปลว่า
ไม่มีทางที่จะคิดชิ้นเดียว เก้าสิบ
คือถ้าหยิบชิ้นเดียวก็หนึ่งร้อยแปดสิบ
ก็ร้อยแปดสิบถูกต้อง
เราตีความเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยแหละเรามีความรู้สึกภาษาของการติดป้ายพวกนี้
อืม
มันเข้าใจยากนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันมีวงเล็บเอาไว้ราคาต่อชิ้นเก้าสิบบาทนี่ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าหรือจริงๆขายชิ้นละเก้าสิบกันแน่เนี่ยมันตีความได้สองอย่างนะว่าจงหยิบไปสองชิ้นในราคาหนึ่งแถมหนึ่งตกชิ้นละเก้าสิบเพราะฉะนั้นเธอจะเสียเงินที่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือฉันลดราคาให้เธอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เธอหยิบไปชิ้นเดียวก็ได้เก้าสิบบาทเนี่ยชีวิตแม่บ้านเมื่อวานนะคะปวดหัวตรงเชลฟ์นี้ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เอส ซี Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วยไทลินอล ห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ และ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
ค่ะและนี่คือพุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะคืนวันพุธนี้สามทุ่มถึงห้าทุ่มโทรมาด้วยกันค่ะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เอส ซี Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วยไทรินอลห้าร้อยยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดีค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ